น้อมอโหสิกรรมไปด้วยกันนะลูก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ มนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย ตั้งแต่เวจีมหานรก ในอบายภูมิทั้งสี่ จนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม ในทุกๆเขตแดน ขอมอบกายถวายชีวิต ต่อคุณพระรัตนตรัย และน้อมกราบขอขมากรรม ในกรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ไม่เหมาะไม่ควร ทั้งหมดทั้งสิ้น จะด้วยการเบียดเบียนก็ตาม เอารัดเอาเปรียบก็ตาม หรือการทำร้ายทำลายก็ตาม การกีดกันขัดขวางก็ตาม หรือการขับไล่ไสส่งก็ตาม ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย ต่อนักบวชทั้งหลาย ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย ต่อวัดวาศาสนา ต่อครูครูบาอาจารย์ ต่ออริยเจ้าอริยสงฆ์ ต่อหมู่เหล่าอรหันต์ทั้งหลาย ต่อปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย มหาปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่อองค์มหาบารมี หรือการเบียดเบียน ต่อองค์พุทธะ มหาพุทธะ เอาไว้ในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม หรือการประมาทล่วงเกิน ต่อคุณบิดามารดาทั้งหลาย บูรพกษัตริย์เจ้าทั้งหลาย ภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี นอเนื้อผู้ทางกูล ผู้มีอธิวาสนาทั้งหลาย หรือการประมาทล่วงเกินใดๆเบียดเบียนทำร้ายทำลาย ต่อหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ประเทศชาติบ้านเมือง ทุกแว่นแคว้นดินแดน การเบียดเบียนล่วงเกิน ต่อสามีก็ตาม ต่อภรรยาก็ตาม ต่อบุตรธิดาก็ตาม ต่อบริวารก็ตาม หรือการทะเลาะเบาะแว้ง ลบลาฆ่าฟัน ทำลายล้างทั้งหลาย ต่อศาสนา ต่อลัทธิต่างๆต่อนักบวชทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ไม่เหมาะไม่ควร ซึ่งกันและกัน ในโลกธาตุทั้งหลาย ในสังสารวัฏทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขออโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งมวล ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ ในทุกๆกรณีกรรม <coughs> ที่ได้หลงประมาทไปแล้ว ล่วงเกินไปแล้ว ในชีวิตก็ตาม ล่วงเกินในทรัพย์สินก็ตาม ล่วงเกินในแรงงานก็ตาม ล่วงเกินในของอันเป็นที่รักก็ตาม ของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เมืองหนึ่งเมืองใดก็ตาม ที่ได้นำเอามาเป็นของตน โดยที่มิได้รับการยินยอมทั้งหลาย หรือการล่วงเกิน ในผืนปฐพี ที่อยู่ที่อาศัย ในทุกแว่นแคว้นดินแดน นำมาเป็นของตน โดยที่มิได้รับการยินยอมทั้งหลาย การล่วงเกินในบุคคลต้องห้ามทั้งหลาย ของต้องห้ามทั้งหมดทั้งสิ้น ในสามีบุคคลอื่น ในภรรยาบุคคลอื่น ในวัตถุสิ่งของ สิ่งสักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของบุคคลอื่น นางต้องห้ามแห่งองค์มหาบารมี บุรพกษัตริย์เจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขออโหสิกรรม ต่อทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ ต่อองคุณทั้งหลาย ต่อคุณรัตนตรัย ต่อคุณบิดามารดา บุรพกษัตริย์เจ้า ผู้รู้ครูบาอาจารย์ องค์พุทธะ มหาพุทธะ ขอกรรมทั้งหลายทั้งปวง พึงเป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ ร่วมกันณการบัดนี้ด้วยเถิด อโหสิ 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 โน แล้วข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอเฉยชดใช้ ในหนี้กรรมหนี้เวร ในหนี้ชีวิตทั้งหลาย หนี้ทรัพย์สินทั้งหลาย หนี้ประเทศชาติบ้านเมือง หนี้แรงงาน หนี้โลกธาตุทั้งหลาย จะตลอดจนถึงหนี้บุญคุณทั้งหลาย ที่มีต่อทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ ขอชดเชยชดใช้ ด้วยที่วาสนาบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าเคยมีมาแล้ว ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร จากการอุปถากอุปถัมภ์ สงเคราะห์ในวัดวาศาสนา ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย ในสมณชีพราหมณ์ทั้งหลาย ในสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรืออธิวาสนาบารมี อันเกิดขึ้นจากการบวช การบรรพชาแห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย หรือจากการตรงต่อสัจธรรม การปล่อยการวาง ความไม่ยึดติดทั้งหลาย โดยวิมุตติโดยนิพพานอยู่แล้วทั้งหลาย หรือการที่ได้มีส่วน ในการโปรดสรรพสัตว์ นำพาสรรพสัตว์ให้จบตาม ให้ดับตาม ให้วางตาม ตามองค์พุทธะ ตามองค์มหาบารมี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สิ่งมีคุณผู้มีคุณทั้งหลาย ผืนปฐพี ประเทศชาติบ้านเมือง ในทุกแว่นแคว้นดินแดน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเวียนว่ายตายเกิด ได้อิงอาศัยณที่หนึ่งที่ใดก็ตาม บุพการีทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ตาม เป็นอมนุษย์ก็ตาม พึงมีส่วนในวาสนาบารมี ทั้งหมดทั้งมวล แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลเทอญ โส โส โส